เจ้ากรมการทหารช่างร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพลโทสิรภพ ศุภวานิช เจ้ากรมการทหารช่างได้ร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี โดยมีนางสาวฐิติลักษณ์ คำพาผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีประธานในพิธี มีนางสาวกุลวดี นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนทหารตำรวจกลุ่มพลังมวลชนประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรมีพระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหารประธานฝ่ายสงฆ์
นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี
โดยมีนายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีกล่าวรายงานซึ่งพิธีดังกล่าวได้จัด
ประธานคณะทำงาน จัดงานปีใหม่ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ความเป็นสิริมงคลนะคะดิฉันก็จะ
ขึ้นเป็นประจำของทุกปี จึงได้กำหนดประเพณีส่งท้ายปีเก่าในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมและต้อนรับปีใหม่ในวันที่
ขออัญเชิญพร ปีใหม่ที่พระบาทสมเด็จ
หนึ่ง มกราคมของทุกปี โดยจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรและประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนามีการรวมญาติขอพรผู้ใหญ่ซึ่งได้ถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีนี้ทางเทศบาลเมืองราชบุรี จึงได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นได้มีการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวลงสู่แม่น้ำแม่กลองตามธรรมชาติ Hotline News ข่าวราชบุรีรายงาน